วิ่งแล้วเมื่อยล้าตอนที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การลดกรดแลคติกขณะออกกำลังกายกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner ครับผม channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยว ไว้ในที่เดียวกัน หลังจากเมื่อตอนที่แล้วเรารู้จักกับกรดแลคติกกระบวนการสร้างกรดแลคติกกันแล้วครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การลดกรดแลคติกขณะออกกำลังกายกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ รักษาระดับน้ำในร่างกายให้สมดุลนะครับผม เพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยร่างกายเราก็จะมีการ ระบายความร้อนโดยออกจากเหงื่อออกจากเอาน้ำออกโดยทางเหงื่อโดยทางรูขุมขน มันก็จะมีน้ำและเกลือแร่ระเหยออกไปด้วยจากร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรดแลคติกนะแต่ว่า ควรจะต้องต้องรักษาระดับน้ำในร่างกายเราให้สมดุล ระหว่างวิ่งอาจจะจิบน้ำนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยทุกๆยี่สิบนาทีหรือว่าในทุกๆสองกิโลก็ก็ เป็นความมีซึ่งมันเขาเรียกอะไรมีความสำคัญเป็นอย่างสูงเลยนะ อันที่สองนะครับก็คือการหายใจลึกๆสาเหตุของการที่รู้สึกแสบร้อนในกล้ามเนื้อขณะวิ่งเนี่ยในระดับที่วิ่งในระดับที่แบบหนักๆอ่ะเป็นสองเท่าของปกติก็ได้มันมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดกรดแลคติกและความสัมพันธ์กับภาวะขาดออกซิเจนเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้น คุณสามารถแก้ไขหรือป้องกันได้โดยโฟกัสที่การหายใจขณะออกกำลังกายนะครับผมโดยโดยต้องมั่นใจว่าหายใจได้ลึกทั้งช่วงเข้าและช่วงออกในความเร็วของการวิ่งที่ปกตินะครับผมซึ่ง เราใช้การหายใจออกทางจมูกหรือออกทางปากหรือออกจมูกหรือปากไม่ ไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายนะครับผมนั้น สิ่งที่ดีก็คือว่าการหายใจลึกๆ นี่คือตัวอย่างนะครับผมหรือว่าจะหายใจออกทางจมูกหรือว่าหายใจออกทางปากก็ได้หายหายใจเข้าทางจมูกใช่ไหมพูดเร็วเกินไป อ่าอย่างเงี้ยก็ได้ วิธีนี้ครับจะช่วยนำออกซิเจนที่กล้ามเนื้อไปยับยั้งการเกิดกรดแลคติกได้ดีเลยทีเดียวนะครับการออกกำลังกายบ่อยๆยิ่งมี สมรรถภาพร่างกายดีเท่าไหร่ร่างกายก็จะนำน้ำตาลมาเผาผลาญเป็นพลังงานน้อยลงและทำให้เกิด กรดแลคติกลดลงตามไปด้วยนะครับผมควร ออกกำลังกายให้ได้หลายๆครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะผมอยากให้สัก สามถึงสี่ วันเป็นอย่างน้อยนะครับผม แล้วก็มีการพัก สองถึงสาม วันเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นตัวนะครับผมนะ เอ่อแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความหนัก ในการออกกำลังกายในการวิ่งในการวิ่งขึ้นช้าๆโดยปรับแผน วันนี้วิ่งสองโลวันนี้วิ่งสี่โลวันนี้วิ่งห้าโล ค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมมักจะบอกเสมอไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายเราจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับซึ่งการค่อยๆเพิ่มระยะเพิ่มขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยวิธีนี้มันเป็นวิธีการค่อยๆเพิ่มระดับที่ร่างกายจะเริ่มผลิตกรดแลคติกออกมามันจะ เรียนรู้เรียนรู้กับการออกกำลังกายของเราในการลำเลียงกรดแลคติกออกไปจากกล้ามเนื้อนะครับ ต่อมาครับเราพูดถึงเรื่องเวทกันหน่อยละกัน ระมัดระวังครับเมื่อต้อง เอ่อยกน้ำหนักนะครับผมคือการยกน้ำหนักเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีแนวโน้มที่ จะเกิดกรดแลคติกออกมาได้มากเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องการ ออกซิเจนมาใช้ในการเผาผลาญพลังงานมากกว่าที่ร่างกายจะส่งไปให้กล้ามเนื้อนะครับผมถึงแม้เราจะบอกไว้ว่าการเกิดกรดแลคติกมันจะทำให้รู้สึกแสบร้อนใช่ไหมแต่การเกิดกรดแลคติกก็เป็นเหตุให้ เกิดการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่กล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันมันจะเป็นแบบอาการบาดเจ็บที่แบบกล้ามเนื้อแบบ แบบระบม ซึ่งมันจะ เขาเรียกอะไรจะติดต่อกันไปหลายๆวันเลยทีเดียวเพราะนั้นสำคัญมากครับระวังไว้หน่อยเรื่องการยกน้ำหนักนะครับ ที่จะแนะนำก็คือว่าต้องค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มจำนวนครั้งอย่างช้าๆเพื่อให้ระดับกรดแลคติกที่จะเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยอยู่ในระดับที่ส่งผลดีต่อสุขภาพครับอันต่อมาครับลดความหนักในการออกกำลังกายหากรู้สึกว่า กล้ามเนื้อเราเริ่มแสบๆร้อนๆแล้วนะครับผมคือความรู้สึกแสบร้อนขณะออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันคือกลไกการป้องกันของร่างกายเพื่อ ป้องกันการเหนื่อยล้าที่มากเกินไปอาจจะไปถึงการอักเสบการบวมกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมการ หากออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่น การวิ่งการเดินเร็วการปั่นจักรยานใช้เครื่องปั่นหรือ ขึ้นลงขั้นบันไดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมอยากจะให้ลดความเร็วลงหากออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักก็ขอให้ลดจำนวนครั้งหรือลดขนาดของตุ้มน้ำหนักลงนะครับหากจะ โฟกัสที่ลมหายใจไปด้วยก็จะดีมากๆเลยมันก็จะทำให้ ออกซิเจนถูกส่งเข้าไปที่กล้ามเนื้อแล้วก็ไล่กรดแลคติกออก ออกจากกล้ามเนื้อได้มากยิ่งขึ้นด้วยต่อมาครับผมแนะนำ เยอะๆมากเลยในทุกๆคลิปก็คือว่าการ cool down นะครับผมการ warm up และการ cool down คือการยืดกล้ามเนื้อหลังการวิ่งนะครับผมคือถ้าทุกคนฟังตอนแรกมานะ ทุกคนจะรู้ว่ากรดแลคติกเนี่ยมันจะถูกไล่ออกไป ภายใน สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากการวิ่งนะครับผม โดยการ ยืดกล้ามเนื้อหรือการคูลดาวน์เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยไล่กรดแลคติกออกจากกล้ามเนื้อได้ มันจะลดความรู้สึกแสบร้อนหรือกล้ามเนื้อเป็นตะคริวที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือการทำตัวให้กระฉับกระเฉงเข้าไว้ครับ เราสามารถพักผ่อนหลังจากการออกกำลังกายได้นะครับผม แต่ก็ พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็ยังคงต้องใช้ชีวิตให้แบบว่าสดชื่นกระฉับกระเฉง เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเนี่ยต้องการการทำกิจกรรมเช่นเดียวกับออกซิเจนและน้ำเพื่อให้กล้ามเนื้อมีสุขภาพที่ดีครับ หากรู้สึก แสบร้อนในกล้ามเนื้อขึ้นมาเป็นครั้งเป็นคราว นั่นไม่ใช่สาเหตุหรือสัญญาณเตือนใดๆนะครับผม เพราะ กรดแลคติกปริมาณ ที่น้อยๆเนี่ยไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายและ ไม่ได้ ส่งผลกับระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายในในขณะที่เรา ทำกิจวัตรประจำวัน หรือการนั่งดูทีวีอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ส่งผลอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันด้วยเรื่องของลดกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ ด้วยการกินอาหาร ตอนที่สองนี้ก็หวังว่าคงจะช่วยทำให้ทุกคนรู้จักการลดกรดแลคติกกันมากขึ้นในขณะวิ่งนะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ